หนังสือของเราวันนี้เป็นหนังสือเก่าที่ผมไปรื้อมาจากตู้นะครับชื่อหนังสือว่าทางของเราต้องก้าวเองนะคนเขียนก็คือพี่หนุ่มเมืองจันทร์ถ้าใครเป็นแฟนหนังสือพี่หนุ่มเมืองจันทร์เนี่ยจะรู้ว่าหนังสือเขาจะเป็นแนวนี้เลยก็คือแนวให้กำลังใจนะครับแนว positive thinking เรื่องราวมันก็คือสิ่งที่พี่หนุ่มเมืองจันทร์ได้เจอมานะครับอาจจะเป็นบทสัมภาษณ์อาจจะเป็นประสบการณ์ที่เขาไปเจอแล้วก็รวบรวมมาเป็นบทสั้นๆนะครับคำโปรยมันคือแม้ทางเลือกในโลกนี้มีอยู่มากมายแต่หัวใจมีดวงเดียวบ๊อบมาเล่ศิลปินเพื่อชีวิตชาวจาไมกาเคยกล่าวไว้ Love the life your life live the life you love นะครับรักชีวิตแบบที่คุณใช้ใช้ชีวิตแบบที่คุณรักเราอาจทำตามความฝันหรือเหตุผลของคนอื่นได้บางเวลาแต่คงไม่ใช่ตลอดไปนะครับเหมาะสำหรับคนที่กำลังลังเลในการใช้ชีวิตตามความฝันอยู่คนที่ลังเลที่จะเดินตามเส้นทางของตัวเองที่อาจจะไม่เหมือนใครนะครับอ่านหนังสือเล่มนี้เราก็จะได้กำลังใจนะในการเลือกเดินในทางที่เราเดินนะครับบางช่วงบางตอนถูกพับเอาไว้เดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยว่าตรงไหนควรอ่านให้ฟังนะครับมันมีเรื่องของไมเคิลแองเจโลนะเขาบอกว่าไมเคิลแองเจโลเป็นสุดยอดศิลปินของโลกที่แกะสลักรูปปั้นเดวิดนะครับประโยคสนทนาที่โด่งดังของเขาก็คือเมื่อครั้งสันตตาปาองค์หนึ่งถามว่าเจ้าทำได้อย่างไรสามารถแกะสลักรูปปั้นเดวิดให้ออกมางดงามมหัศจรรย์แบบนี้ไมเคิลแองเจโลตอบว่าข้าเพียงเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ใช่ของเดวิดออกมาให้หมดเท่านั้นเองนะครับเขากำลังเปรียบเปรยว่าการใช้ชีวิตก็เช่นกันเรามองเห็นเป้าหมายอยู่แล้วแหละก็แค่คัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปแค่นั้นเองนะครับทั้งหมดก็ถูกรวบรวมไว้ในหนังสือเล่มนี้นะหาอ่านได้ทางของเราเราเลือกเองนะครับของพี่หนุ่มเมืองจันทร์นะครับกลับมาที่สายแรกของเราดีกว่านะครับคุณต้าใช่ไหมเป็นไรเดอร์ที่อยากจะมาระบายเกี่ยวกับลูกค้าสักหน่อยสวัสดีคุณต้าครับ
สวัสดีครับผม
ไหนยังไงซิเป็น Grab แล้วมันมีปัญหาให้ระบายออกมาได้เลยพี่เชิญได้เลย
ปัจจุบันก็ทำอาชีพขับ Grab ก็ส่งอาหารครับ มันจะมีส่งงาน2วิธีก็คือลูกค้าสั่งจ่ายผ่าน GrabPay กับจ่ายผ่านเงินสด พอดีวันนั้นน่ะลูกค้าเขาจ่ายผ่าน GrabPay ผมก็เลยต้องโทร confirm กับลูกค้าว่าลูกค้าครับส่งอาหารตามหมุดที่ลูกค้าปักเลยไหมที่อยู่ถูกต้องไหมครับอะไรประมาณนี้พอโทรไปเท่านั้นแหละลูกค้าก็ใส่มาเป็นชุดเลยด่าคิดว่าหัวตัวเอง
โอ้ <laughs> เขาไม่ดูเบอร์เหรอ
ตอนแรกอะโทรไปอะทางระบบของ Grab แล้วมันโทรไม่ติดผมก็เลยต้องโทรเบอร์ไปเหมือนเขาน่าจะโทรหาแฟนเขาอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแล้วจังหวะผมโทรไปพอดี
อ๋อ ก็ใส่ยับเลยเขาว่ายังไงบ้าง
โอ้มึงอยู่ไหนมึงทำไมไม่กลับบ้านจะกลับยันชงยันเช้าอะไรสารพัดอะ
แล้วพี่ต้าไม่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเป็นส่งของฉันไม่เกี่ยวไม่บอกเขาเหรอ
พูดแล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องมาเถียงไม่ต้องฟังหยุดอะไรประมาณนี้
<laughs> ก็คือต่อยไม่ยั้งเลย
เออ
แล้วยัง
ก็คือเถียงไปไม่ได้อะมันไปไม่เป็นแล้วมันอึ้งอะ
นึกออกคนด่าแบบไม่ฟังใดๆทั้งสิ้นใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่
ยังไงต่อพี่
แล้วก็โทรไปลูกค้าก็ด่าอีกด่ามาอีกผมก็เลยบอกว่าผมเป็นไรเดอร์
อ๋ออันนี้คือที่มันเป็นคลิปใช่ไหมที่มันเป็นคลิปที่มันคนเขาเห็นกันใน
ผมจะถามลูกค้าว่า
TikTok ใช่ไหมพี่ต้าใช่พี่ต้าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ผมครับ
นี่มีคนจำได้นะคลิปที่เป็นไวรัลป่ะคะ
ใช่ครับ
อ๋อโดนด่าไม่ยั้งเลยไงต่อครับพี่
ผมก็ถามลูกค้าว่าลูกค้าครับส่งอาหารตามหมุดเลยไหมตรงที่ลูกค้าลูกค้าก็เงียบไปเลยอ่ะพักนึงอ่ะแล้วก็ลูกค้าก็เลยตอบว่าโอเคเอาวางไว้หน้าบ้านเลยค่ะเขินๆนิด
<chuckles> ด่ากูไม่ยั้งเลยเออ
ก็แค่นั้นแหละครับก็ผมก็ไปส่งอาหาร
อาแล้วตั้งแต่เป็น Grab มามีเรื่องอื่นอีกไหมนอกจากเรื่องที่โดนด่ารัวๆเนี่ย
เรื่องคิดว่าโทรไปแล้วเป็นพวกเงินกู้โทรไปอันนั้นก็ใส่มาเป็นชุดเลยไม่ฟังแต่นั้นฟังอยู่ผมบอกว่าผมเป็นไรเดอร์เขาก็เสียงอ่อน
อ๋อ อืม อ๋อแต่ก็ด่าฉันมาไม่ยั้งพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ครับเขาบอกมึงจะทวงอะไรนักหนาอะไรประมาณนี้มึงจะทวงกูอะไรนักหนาเออเดี๋ยวกูไปจ่ายเดี๋ยวกูไปจ่าย
อืม อาๆๆเข้าใจผิดกันเข้าใจผิดกันด้วยความที่พี่ต้าเนี่ยหนึ่งต้องส่งของทุกวันโทรหาทุกวันอยู่แล้วมันก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องมีเข้าใจผิดกันบ้างถูกต้องไหมพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่
มีแบบครั้งไหนที่แบบเคลียร์ไม่ลงตัวว่าแบบเฮ้ยแล้วจะเอายังไงอะก็พูดกันไม่รู้เรื่องแล้วอะมีเปล่ามีเปล่าเล่าให้ฟังหน่อยสิอืม
มี มีครับก็คือเป็นเรื่องลูกค้าปักหมุดนี่แหละครับ
อืม
ก็คือประมาณว่าแก๊ปคนอื่นทำไมมาส่งได้แล้วทีคุณทำไมมาส่งไม่ได้เขามากระทงมาถูกก็เถียงกันเพราะว่าลูกค้าเวลาปักหมุดอะก็คือจะปักหมุดหน้าหมู่บ้านแต่ลูกค้าอยู่ในหมู่บ้าน
อา อืม นึกออก
แต่ไม่ยอมบอกเลขที่บ้านก็ไม่รู้เขาหวงอะไรนักหนาเลขที่บ้าน
อืม ก็ถามเลขที่บ้านจะได้ขับไปถูกดันห่วงเลขที่บ้านถูกต้องไหม
เราอย่างสมมติว่าเขาจะบอกสัญลักษณ์บ้านเนี่ยมีผ้าเต็นท์สีเขียวอันนี้ก็เคยเจอบอกว่าผ้าเต็นท์สีเขียวอยู่หน้าบ้านแต่ปักหมุดไว้แล้วผ้าเต็นท์สีเขียวในหมู่บ้านนั้นก็มีหลายหลังอ่ะเป็นพี่อุ่นพี่อุ่นจะรู้ไหมครับ
<laughs> ก็จริงก็ผ้าเต็นท์ก็ครึ่งหมู่บ้านแล้วใช่ไหมพี่แล้วสุดท้ายเขาไม่บอกเลขที่บ้านเคลียร์กันยังไงอะ
ก็ต้องโทรก็แค่ให้เขาบอกว่าบ้านเลขที่บ้านอะไรจะไล่หาถูกซอยอยู่ซอยไหนอะไรประมาณนี้ก็คืออยากให้พี่โอนแบบให้เข้าใจไรเดอร์หน่อยเวลาก็คือแค่บอกเลขที่บ้านแค่นั้นนะ
อืม อื มๆๆๆ
รู้ว่าถ้ารู้ว่าลูกค้ามันปักหมุดไม่ตรงร้อยเกือบ100%หรอกทุกคนเนี่ย
เอาอย่างงี้ดีกว่าผมว่าหนึ่งเลยพี่ต้าเนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้กับ
ก็
Grab หรือว่าแอปพลิเคชันส่งของทุกอย่างเลยคนที่ดูอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นผู้บริโภคทั้งนั้นมีอะไรอยากจะบอกผู้บริโภคในฐานะที่บางครั้งบางทีเขาไม่เข้าใจเรา
ก็คืออยากให้ลูกค้าปักหมุดจะไม่ตรงไม่ว่าแต่บอกบ้านเลขที่บอกซอยแค่นั้นหมู่บ้านแค่นั้นแหละจบเลยครับก็คือยังไงแก๊ปเขาก็ไปถูกอยู่แล้วก็คือเขาขอให้เข้าใจไรเดอร์หน่อยบางคนเขาไม่ใช่เป็นคนพื้นที่อะเนาะไปส่งแบบเป็นไรเดอร์ใหม่อย่างเงี้ยไม่เคยส่งหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้แค่บอกบ้านเลขที่หมายมันจะได้สะดวกในการส่งรวดเร็วในการส่งเพราะว่าถ้าส่งเสร็จปั๊บไรเดอร์เขาต้องไปรับออเดอร์อื่นต่ออะไรประมาณนี้
อืม อืมๆๆ อืม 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 เข้าใจเลย
ก็คืออยากให้เข้าใจไรเดอร์
อืม
ใช่ครับ
เพราะว่าบางคนน่ะผู้บริโภคเขาคิดว่าปักหมุดแล้วทำไมคุณไม่รู้แต่จริงๆอะบางทีหมุดมันไม่ตรงถูกต้องไหมพี่ต้าเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
ผมเนี่ยเคยเป็นผมอะตอนที่อยู่โคตรคูลเนี่ยแหละถ้าสมมุติว่ามันเหมือนแชร์โลปักหมุดอะมันขึ้นอีกฝั่งเว้ยอู๋ใช่เปล่าแล้วเราก็คิดว่าเราปักแล้วเราก็พยายามบอกกับไรเดอร์ว่าพี่ตามหมุดเลยครับซึ่งเขาอะไปที่หมุดแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่หลังนั้นพี่ต้ากำลังจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยบางทีหมุดมันไม่ตรงบอกพวกเราหน่อยว่าบ้านเลขที่อะไรเดี๋ยวเราตามหาให้จนเจอเองเนาะถูกต้องไหม
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
พูดคุยกันหน่อยเออเนี่ยบางคนบอกเลยมันต้องทำใจเลยค่ะไม่ใช่แค่อาชีพไรเดอร์บางครั้งบางทีพูดคุยแบบเนี้ยมันไม่เข้าใจมันคลาดเคลื่อนกันคุยกันให้รู้เรื่องแล้วก็ใจเขาใจเรารับฟังกันหน่อยนะพี่ต้าเนาะ
ใช่ครับผมใช่
ผมว่าทุกอาชีพถ้าสมมุติว่ามันมีการสื่อสารนะมันมีคลาดเคลื่อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรับฟังกันหน่อยพูดคุยกันหน่อยเนาะเป็นไรเดอร์นี่
ใช่ครับ ส่วนมากก็ลูกค้าไม่รับสาย
ไม่รับสายด้วยเหรอแล้วเราทำไง
ก็ระบบแก๊ปมันก็จะมีอยู่ตรงที่จุดลูกค้าปักหมุดอ่ะภายใน10 นาทีถ้าลูกค้า ยังไม่รับสายเราก็คือเราเคลมสามารถเคลมอาหารได้ครับทางบริษัท Grab ก็จะคืนเงินให้เราอ่ะภายใน3วันแล้วก็กับข้าวหรือว่าของที่ลูกค้าสั่งไปเราก็เอามากินแต่เราจะโดนหักตังค์ไปก่อน
โอ้โห
แล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของบริษัท Grab ด้วยว่าเขาจะให้เราหรือไม่ให้เรามันเราก็เสี่ยงก็คือก็ต้องเอาไปกินเองอะไรก็คือเสี่ยงเสียเงินน่ะ
ผมว่าก็ไม่ดีสำหรับทางฝ่าย
ทั้งที่ไม่เราไม่ได้
Grab อยู่ดีถูกต้องไหม
ใช่ครับผม
แปลว่าสำคัญที่สุดถ้าสมมติคุณสั่งอะไรไว้แล้วเนี่ยคุณ standby โทรศัพท์ไว้สักหน่อยดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าสุดท้ายความเสียหายมันก็อยู่ที่ Grab ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยจะต้องมารับผิดชอบอะเนาะ
ใช่ครับผมบางทีมันก็มีคนก่อกวนก็มี
ก่อกวนเช่น
สั่งดึกๆอย่างเงี้ย
ยังไง
ก็สั่งดึกๆก็คือไม่รับสายเลย
กูอิ่มแล้วสุดท้ายต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแดกแม่งแล้วก็ไม่รับสายพี่เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็มีครับ
โหพี่ก็ต้องรับผิดชอบเองให้เคลมให้ Grab เคลมเองเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ครับแล้วก็ขออีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีพวกมิจฉาชีพแบบว่าสั่งอาหารด้วยแล้วก็ให้เราเติม wallet สั่งอาหารแล้วก็ปักหมุดอะไรปกตินี่แหละแล้วก็ให้เราเติม wallet ให้แบบว่าเติม100 200แล้วพอไปถึงปุ๊บไม่รับสายทัก
แต่ว่าเราเติม wallet ให้เขาไปแล้ว
เรา ใช่อย่างเงี้ยระวัง
โห อย่างนี้แปลว่ามันก็เป็นช่องโหว่บางอย่างที่ทำให้มิจฉาชีพมันหลอกพวกพี่ๆได้น่ะสิ
ใช่ครับ
อุ้ยอย่างนี้เราควรทำยังไงในมุมมองของพี่เป็น Grab พี่
ไม่ควรเติมครับ
ไม่ควรเติมเลยเราจะบอกว่าเรา
ใช่ครับ
ขออนุญาตไม่เติมนะครับให้คุณจัดการเองหรือว่าจ่ายด้วยวิธีอื่นอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็มีโดนหลอกพวกผมก็เคยเหมือนกันนะครับ
โอ้โหนี่ไงนี่อู๋พวกพี่แก๊ปเขาเริ่มไหวตัวทันแล้วนะที่มึงให้เขาเติม wallet อ่ะ
โอ้เดี๋ยวหาช่องทางใหม่แล้วกัน
เอ
เดี๋ยวผมหาช่องทางใหม่
อนี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่พี่ต้าขอโทษด้วย
พี่โดนไปเท่าไหร่พี่ต้า
เออ
การคนละ100 200อะครับก็โดนเกือบทุกคนอ่ะ
อ๋อ 200อ่ะเพราะฉะนั้นผม300พี่คนละคนแล้วพี่
อ๋อของพี่300ใช่ไหมผมตามไปบริษัทอ่ะ
<laughs> พี่ต้าบอกหาไม่ยากหรอกไอเวน <laughs> พี่ต้ามีอะไรอีกไหมในฐานะนี้ถือว่าเราฟังเสียงประชาชนเลยคนขับแก๊ปนี่มีอะไรอีกนอกเหนือจากปักหมุดผิดแล้วก็มาด่าฉันหลอกให้เราเติม wallet แล้วก็ไม่รับสายมีอะไรอีกพูดให้หมดได้เลยพี่ทีเดียว
ก็ร้านปลาเผาที่อยู่หน้าศาลจังหวัดชลบุรีอะครับก็ไม่รู้ว่าร้านไหนนะ
หน่อย
<laughs> เขียนชื่อกันหน่อย
เพราะอะไรฮะมันหาไม่เจอหรืออะไร
มันเหมือนกันเยอะครับมันคือราชาปลาเผาทุกร้านเลยครับ
อ๋ออารมณ์เหมือนหนองมนมีแต่ข้าวหลามอันนี้ก็ปลาเผาล้วน
อ่าถูก
ขยันสั่งฉันจังเลยฉันก็ไม่รู้ว่าเธอปลาเผาไหนถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อ๋อขอเคลียร์หน่อยปลาเผาแถวชลบุรีใช่ไหม
ใช่ครับ
แสดงว่าพี่ต้าผิดแถวนั้นบ่อยใช่ไหมหน้าศาลอะ
ร้านมันชื่อเหมือนกันหมดเลยราชาปลาเผาราชาปลาเผาอะครับ
ราชาปลาเผา
มันหลายร้าน 10กว่าร้านเลยนะ
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้อันไหนแล้วทำยังไงอะ
ก็ต้องโทรหาร้านนะครับไม่รับสายอีกก็ต้องไล่ทีละร้านอะว่าร้านไหนเป็นคน
<laughs>
รับแก๊ปอะ
มีปัญหาโดนแบบหมาวิ่งไล่บ้างไหมครับ
ก็ไม่มีโอ้โหไม่ต้องสืบมีอยู่แล้วครับ
<laughs> แสดงว่าเป็นปัญหาที่เจอประจำเลยสิไม่ต้องสืบเนี่ย
ดึกๆอะ ใช่ครับ
มีคนถามว่า
ไม่กัดแต่วิ่งไล่
มีคนฝากซื้อถุงยางไหมครับ
มีครับ
จริงเหรอ
เขาเรียกเป็น Grab อะไรนะ Grab Express
กับเอ็กเพรสอ่ะ
ฝากซื้อ
เขาซื้อเยอะไหมเขาซื้อเยอะไหมหรือว่ากล่องเดียว
เขาก็ฝากซื้อ ซื้อไม่ซื้อถุงยางพร้อมซื้อเจลหล่อลื่นด้วยนะครับ
เจลหล่อลื่นเหรอโอ้โหเขาให้ไปส่งแถวไหนอะงามวงวานป่ะ
ใช่ครับ ก็อยู่ในชลบุรีนี่แหละครับ
ชลบุรี
ผมวิ่งอยู่ชลบุรีไปกับ
อ๋อแสดงว่าพี่
ผมไปกับผมครับ
ต้านี่อยู่แถวชลบุรีวิ่งแถวชลบุรี
ครับผมใช่ครับ
พี่ต้าบอกสั่งเจลหล่อลื่นเนี่ยโอ้แย่มากเลยแย่แย่แย่เน็ตแน่ๆ
ส่วนมากไปตามคอนโด มีอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> ได้
น้องผมเคยเจอคือสั่งเอ็กเพรสนี่แหละเหมือนกันก็คือให้ซื้อน้ำในบิ๊กซี
ซื้อน้ำซื้อน้ำในร้านสะดวกซื้อโอเค
ลูกค้าบอกให้เอาขึ้นไปส่งในห้องหน่อยช่วยขึ้นไปในห้องใส่ผ้าขนหนูตัวเดียวแล้วก็ปิดประตูห้องเลยน้องผมมันไหวตัวทันหนีออกมา
หุยเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
เขาเป็นผู้หญิง
เขาเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงเป็นคนสั่ง
ผู้หญิงเป็นคนสั่งแล้วพอน้องพี่อ่ะเอาน้ำขึ้นไปส่งปรากฏว่าเขาปิดประตูล็อกเลยเหรอ
ใช่ครับเขาบอกว่ายกเข้ามาในห้องให้หน่อย
มันเป็นการเข้าใจผิดป่ะหรือว่าเขาตั้งใจจะทำอะไรน้องพี่เลย
น่าจะตั้งใจอ่ะ
โห
ล็อกประตูอ่ะ
ไอ้อูนี่เดี๋ยวมึงจะไปสมัครไรเดอร์ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวหมดสายนี้แล้วไปแล้ว
<laughs> แต่ว่าเขาก็ไม่ใช้กำลังกำเริงอะไรใช่ไหมไม่ได้ขู่เข็นอะไรใช่ไหมครับเผื่อสมยอมอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะผู้หญิงเมา
เมาอ๋อกะเคลมไรเดอร์เลย
ใช่ครับกะเคมเลย
กะโดน rider kick เลยสิอย่างเงี้ยเนาะ โอ้โหแล้วพี่ต้าเองอ่ะมีเคยอะไรแบบนี้ไหมที่สุ่มเสี่ยง
<laughs> เคยแต่พวกกระเทยแหละชวนไปนั่งกินเหล้า
LGBT อ่ะ
ใช่ครับพวกผมปฏิเสธพวกผมรู้กันอยู่
อ๋อปฏิเสธเราไม่มีรสนิยมแบบนี้
แต่ผู้หญิง แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ไปอยู่ครับ
<laughs> แหมชัดถ้อยชัดคำเลยแย่เลยคราวนี้แย่เน็ตเลยเนาะ โอเคพี่ต้าขอบคุณมากวิ่งอยู่แถวไหนล่ะเนี่ยวิ่งอยู่ชลบุรีช่วงไหน
ชลบุรีอมตะครับ
ชลบุรีอมตะก็คือต้นชน
ชลบุรีอมตะ ใช่ครับผมวิ่งอยู่ตรงแจ๊สวิลเลจที่มีตีน้อยที่เดียวในจังหวัดชลบุรี
พอนึกออกครับก็คือตรงเส้นสุขุมวิทเลยใช่ไหม
ครับผม
ได้ใครอยู่แถวนั้นก็เผื่อเจอพี่ต้ากันนะแล้วก็รับโทรศัพท์พี่ต้าหน่อยหรือว่าถ้าปักหมุดพงปักหมุดหมิดอะไรค่อยๆคุยกันเนาะ
ฝากทีมงานด้วยครับก็คือเป้ราชาปลาเผาครับคนที่แก๊ปดังๆนะครับ
โอเคฝากไว้ด้วยอย่างงี้ใช่ไหมเผื่อเจอกันทักทายกันเนาะได้ขอบคุณมากพี่ต้าที่วันนี้มาแชร์กันนะนี่คือปัญหาของเหล่าไรเดอร์ที่พบเจอนะปัญหาต่างๆใจเขาใจเราเนาะพี่ต้าเนาะ
ใช่ครับผมก็ให้เข้าใจไรเดอร์บ้างครับ
โอเคพี่ต้าขอบคุณมากมีโอกาสคุยกันนะพี่ขอบคุณที่มาแชร์เรื่องราวกันเนาะ
ขอบคุณครับพี่อุ่นครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่ต้า
เรื่องเติมอะไรนะพี่เติมที่เขา
wallet กูพูดถูกปะ กูพูดว่า wallet ไปด้วยอ่ะ <laughs> กูพูดว่า wallet ไปอ่ะ แต่ wallet มันคือเหมือนเงินในกระเป๋า
อ่าดิจิตอลอ่ะ
อิเล็กทรอนิกส์อะไรแบบนี้ใช่ป่ะแต่กูมีพูด
ใช่
wallet ไปอ่ะ
ใช่ใช่
กูเห็นมึงขำๆกันอยู่อ่ะ <laughs> อันนี้ก็ต้องระวังนะ
อ่า
มิจฉาชีพมีนะ
ใช่ครับ
เนาะโอเค